วันนี้น้ำยังเขียวอยู่ช่วงนี้ฤดูที่ธรรมชาติทุกอย่างมันแปรปรวนกันไปนะครับผมหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้นในบางแสนเราดราม่าบ้างไม่ดราม่าบ้างก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผมว่าคุยกันแบบหลักการและเหตุผลนะครับไม่ใช่โผล่มาด่ากันเฉยๆมันว่าจะพาปั่นจักรยานไป ก็เลยเดินไปแล้วกัน แถวตรงข้ามแหลมแท่นล็อก12 13อะไรประมาณนี้นะจะมีทำวิลล่า ไม่รู้ทำเป็นบ้านพักหรือเป็นที่ให้เช่า นี่ใกล้ๆซิกแท็บเฮาส์ แล้วก็จะมีนี่บางแสนแกลเลอรี่2024ด้วยนะเขามาจัดที่นี่ด้วย มันจะเป็นร้านอาหารอะไร เป็นจุดๆหลายจุดเหมือนกันนะเห็นไหม บางแสนแกลเลอรี่2024อันนี้อยู่ตรงร้านซิกแท็บเฮาส์ เดี๋ยวจะพามา ดูทะเลเขียวกันในวันนี้ มันยังกลิ่น โชยมาทั้งคืนเลยนะ กลิ่นโชย นอนจน ปิดประตูปิดอะไรไม่ให้กลิ่นเป็นโชย ช่วงนี้ทำไมมานานจังไม่รู้มากระปิดกระปอย ในนู้นก็จะมีที่พักอยู่ค่อนข้างเยอะนะเห็นไหม สุดซอยนั้นจะเป็น อีเดนโฮเทล ตรงนี้จะเป็นบ้านนิวเวฟ ข้างๆสีชมพูนี่จะเป็น ไดมอนด์อิน โอ้ลมแรงเลย กลิ่นมาละ มาใกล้ๆกลิ่นมาละ ช่วงน้ำขึ้นด้วยตอนเช้า ตรงนี้ประมาณแหลมแท่นล็อก12นะเห็นไหม ดูป้ายเอานะ แหลมแท่นมี24ล็อก บางแสนมี84ล็อก หาดวอนภามี41ล็อก ฝั่งนู้นก็ปลายหาดบางแสน ตรงโค้งนั้นเลยคือ ฟรีโซนล็อกที่8ปลายหาดบางแสน แล้วก็แหลมแท่นล็อก1ไล่มาอันนี้ล็อก12ช่วงกลางแหลมแท่น ใกล้ๆเราที่จะเป็นนี่ บางแสนรอยัลบีชนี่ในซอยนี้ก็จะมีนี่ที่พักอยู่เยอะเลย อีเดนโฮเทลเมื่อกี้ เราจะพาทะลุเข้าไป ไปดูที่น้ำเป็นยังไงวันนี้ ตรงนี้ก็ เบาๆบางๆนะผู้คนเพราะมันลงเล่นน้ำลำบากลงเล่นน้ำไม่ได้นะ มันเป็นระเบียงยื่นไปในทะเล ถ้าช่วงแรกๆที่มีโซเชียลน่าจะเป็นดราม่ากันนะเนี่ยทำระเบียงยื่นไปในทะเล ตอนนี้ไปเป็นดราม่าที่ หาดวอนภากันนะฮะ ก็ยังไงเสนอความคิดแบบสร้างสรรค์กันด้วยนะครับผมไม่ใช่มา ด่ากันนะครับผม มีแต่คนมาด่ากัน <laughs> เอา ไอเดียเอาอะไรมานำเสนอกันนะครับผมอย่าไป ด่าทอกันเลยนะครับ โอ้คลื่นแรง กลิ่นเนี่ยอยากให้ถ่ายทอดสดกลิ่นได้เหลือเกิน กลิ่นเหมือนตลาดปลานะอยู่แถวตลาดปลาจะได้กลิ่น คาวๆเหม็นคลุ้งอยู่ น้ำทะเลเขียว ที่ไหน ที่เจ้าพระยาไม่ใช่ แหลมแท่นนะครับโซนนี้ปลายหาดบางแสนผมจะซูมให้ดู ตรงที่มีร่ม จะเป็นปลายหาดบางแสนโอ้โหดูคลื่น คลื่นก็แรง เนี่ยขนาดน้ำถ้าน้ำมันนิ่งๆเนี่ยจะยิ่งเน่ากว่านี้นะ นี่น้ำขนาดน้ำไม่นิ่งน้ำยังเคลื่อนไหว น้ำขึ้นสูงรอบเช้าแล้วมั้ง สวัสดีนะครับพี่วราพร ผมยังไม่ได้ตรวจหวยเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่เลยนะเราอาจจะเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว โอ้กินแบบนี้ สบายจมูกหรือเปล่าเนี่ย ใครที่ ไม่เคยเข้ามานะนานๆทีหรือว่าไปอยู่ในโซนอื่นที่มันไม่มีกลิ่นเนี่ย ก็คง ฉุนเตะจมูกปังเลยแหละ แต่ผมอยู่มา ค่อยๆละเลียดกับมันไปนะมันก็เลยคุ้นชินไปเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่ตรงปลายหาดบางแสนแล้วก็กลับบ้านกันเลยดีกว่าวันนี้จักรยานเราโซ่ขาดอะ ปั่นออกมาดีนะไม่ปั่นไปไกล โซ่ขาด อยู่ในซอยบ้านก็เลย ทิ้งไว้แล้วก็เดินมาก็คงไปไหนไม่ได้ไกล ย้อนสู่ the basic ของเรานะครับช่วงที่เราไลฟ์แรกๆนี่เราก็เดินไปแค่นี้แหละ จากแถวหน้าบ้านเดินไป ปลายหาดบางแสนแล้วก็กลับ จบ ทะเลสีเขียว มีแต่แพลงตอน มองเห็นสีเขียว เธอกลัวหรือไม่ อรุณสวัสดิ์นะครับคุณอูมจูบจันทร์ หลายคนพิมพ์ทักทายเข้ามานะแต่มันไม่โผล่นะเพราะว่า ไอ้เฟซนี่มันความคิดเห็นที่ส่งมาพร้อมดาวอย่างน้อย200ดวงถึงจะปรากฏโอ้ มันไม่เหมือนตอนะตอนี่โผล่มาทุกคนนะไม่ต้องส่งอะไรก็ได้ดีครับ ดูหนาวไหมไม่หนาวครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็เขาก็ถ่ายให้เพจชอบจังบางแสนชอบจังบางแสนมาเพจ ใหญ่ของที่นี่นะน่าจะน้องๆมอบูมั้งทำ โอ้ยชุด ทำอลังการงานสร้างสวัสดีครับพี่โตแสนสุขพี่โตผู้ซึ่งคร่ำหวอดอยู่กับวงการพลุ <laughs> พี่โตผู้ซึ่งชอบเสียงพลุเป็นชีวิตจิตใจ นะฮะวันนี้เรามาท้าคลื่นกันที่ ปลายหาดเราก็มาเดินเล่น ดูบรรยากาศเพราะว่าโซ่เราหลุดนะฮะ พี่โตไปดูไปหน้าช่องผมที่ผมเพิ่งลงมาโพสต์ไปอ่ะ จักรยานโซ่หลุด <laughs> โซ่ขาดไปแล้ว <laughs> โซ่ขาดไปแล้วขอสปอนเซอร์ร้านจักรยานหน่อยมาสนับสนุนมาซ่อมกันหน่อย โอ้โหล็อกนี่เขาก็ตั้งกันแต่เช้าเหมือนกันนะเนี่ย บางแสนตอนเช้าบวกข้าวต้มร้อนๆบวกชาเขียวไม่ต้องซื้อชาเขียวเรามีในนี้ <laughs> วันนี้จักรยานโซ่เราหลุดคงไปไหนไม่ได้ไกลคงเดินได้แถวนี้แล้วก็เดินกลับนะครับผม ซีโซนล็อกที่8ว้าว เจอขยะอันตรายนะครับผมปณิธานเราก็คือจะช่วยกันเก็บเพื่อไม่ให้มันเป็นภัยอันตรายต่อสังคมพวกเศษแก้วพวกอะไรนี่ เดี๋ยวมาเหยียบเดี๋ยว เป็น อันตรายได้ แต่ขยะอื่นไม่ไหวจะช่วย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มรสุมฤดูที่ ขยะบางส่วนมันอยู่ในท้องทะเล รีฟิลชาเขียวมัทฉะมาเลย <laughs> เดี๋ยวเอาขยะอันตรายไปทิ้งก่อนนะ พวกเศษแก้วพวกของมีคมอะไรนะครับผมเราจะปณิธานว่าจะช่วยกันเก็บ เพื่อที่จะ ให้ มันดู ดีขึ้นนิดนึงสร้างภาพนะครับสร้างภาพ แต่ก็ช่วยกันนะอันไหนที่มันดูอันตรายก็เก็บได้ก็ดีนะครับผมขยะมี หลายถังนะถังเหลืองนี่รีไซเคิลถังแบบนี้ก็ขยะทั่วไปนั่นนี่นู่นนะถังขยะนี่ก็อินทรีย์ แต่เชื่อเถอะ ในนั้น ให้มันเป็นขยะ ให้มันไปอยู่ในถังอ่ะดีละ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกคัดแยกตั้งแต่ต้นหรอก มันก็ผสมรวมกันมั่วไปหมด ขอให้ขยะมันอยู่ในถังขยะนะ ถือว่าใช้ได้แล้ว หาดวอนไม่ค่อยเขียวแต่ขุ่นไม่ค่อยเคืองอะไร จะโกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ โอ้โห ใครอยากลงไปเล่นไหม น้ำ สีเขียวแบบนี้ วันนี้ก็จักรยานเราเจ๊งนะวันนี้เรามาแค่นี้แหละเดี๋ยว จะ ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวนะหา ที่ปิดฉากเราดูดิ มันจะมีขยะแบบเนี้ยดูดิมัน ประหลาดดีเหมือนกันนะเขาทำไมไม่พากันเก็บไปทิ้ง <laughs> ฮาจริงๆบ้านเรานี้แสนดีหนักหนา โอเควันนี้ปุ๊บเดี๋ยวขอทิ้งท้ายกันตรงนี้แล้วกันนะครับผม ไม่ได้เอาขาอะไรมา ตั้งท้าลมกันนี้เดี๋ยวก็ล่วงไปดู วันนี้มากันเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปลงสักเล็กสักน้อย วันนี้น้ำยังเขียวอยู่ช่วงนี้ฤดูที่ธรรมชาติทุกอย่างมันแปรปรวนกันไปนะครับผมหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้นในบางแสนเราดราม่าบ้างไม่ดราม่าบ้างก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผมว่าคุยกันแบบหลักการและเหตุผลนะครับไม่ใช่โผล่มาด่ากันเฉยๆมันก็ มันฟัง ไม่ได้กันนะก็คือ มีเหตุผลเอามาชี้แจง แล้วก็ฟัง ความรอบด้านนะครับผม หลายคนเข้ามาก็เห็น คลิปนั้นนี่นู่นก็ดราม่าก็ ด่าอะไรกันไปก็ไม่รู้มันไม่เกิดประโยชน์นะครับผมเฮ้ยลมแรงสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมือถือผมล้ม บ๊ายบาย ชึบ ช่องนี้มีสาระแหน่เปล่าพี่โตแหน่เปล่าแน่จริงเดินมาสิเรายุดสุดปลายหาดวอนโอ้โห ไม่เอา เดินนี่นะโอ้โหแค่ปั่นจักรยานเรายังไม่ไปเลย <laughs> ถ้าเป็นสาวๆชวนยังพอว่าอยู่โอ้ ถ้าสาวๆชวนเนี่ย ต่อให้ไกล แค่ไหนจะไปถึง ไม่มีคำว่าไกล วัดได้ถ้าใจถึง โอเควันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย